บ่อน้ำนี่เต็ม แต่ทำไมน้ำคลองไส้ไก่กลับไม่เต็ม
วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับ เดือนสี่ ตอนนี้ก็คือน้ำเดิน เต็มระบบแล้วนะครับ แต่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นคือเนี่ยมันมันเอียงนะครับ ถ้าดูดูจากระยะคันนะครับขึ้นฝั่งนู้นคือคันสูงมากนะครับ ไอ้ฝั่งนี้คือน้ำปิ่มเลยครับ น้ำปิ่มมาถึงนี่แล้วนะ นี่ครับ แล้วดูดูฝั่งคลองไส้ไก่นะครับ คือน้ำตอนเนี้ยคือเต็มระบบแล้ว แต่ว่าทำไมคลองไส้ไก่มันถึง มันถึงไม่เต็มนะครับ โอ้เหลืออีกเมตรสองเมตรเลยนะครับ คือประมาณเมตรสองเมตรเลยนะครับ ดูน้ำ น้ำตรงโซนคลองไส้ไก่ตรงนี้นะครับ มันหรือว่ามันเอียงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าน่าจะเอียงนะครับ ลึกมากนะครับ คือยังยังก็คือถ้าสมมุติ มันเป็นอย่างนี้ก็คือเราก็ต้อง ต้องพึ่งน้ำจากคลองไส้ไก่อย่างเดียว มันก็ไม่ได้นะครับ นี่ครับ ดูครับ ทำไมมันถึงไม่เต็มนะครับ มีข้อสงสัยนะครับ คือน้ำฝั่งทุกฝั่งนะเต็มหมดเลยครับ ยกเว้นฝั่งนี้ ดูครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ